Watch your reaction video wedding when I ask myself what to either U C P already before or with the audience the first time. What episode?
Are you guys a pair? Yes, we are. Made it, you guys. ไม่ตื่นนะ
ต้องกรีดอ้าขึ้นมาให้มันสะดุ้งเนาะแต่กลัวทุกคนไม่เข้าใจ ว่าเรากรีดทำไม ขอกรีดเท่านั้นพอ ขออวดอันใหม่ก่อนน่ารักไหม
อืมอืม
ก็แพนด้าน่ารักอะ
อันนี้คือมีกล่องแยกไว้สำหรับทุกตัวเลยเหรอหรือว่าอันนั้นคือลูกรัก
ซื้อมันจาก Shopee ไงแบบซื้อกล่องเก็บมาเพราะว่าถ้าตั้งน้องไว้เฉยๆน้องก็ฝุ่นจับโต๊ะรกมากเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ What is your M B T I? I don't remember it, but I um a defender.
For me is E N F P.
ต้องเปิดดูในแกลเลอรี่อะเซฟไว้น่ารักมาก
Good evening, guys. But right now in Thailand it's like ten p m almost like eleven p m.
And it's um almost the time we gotta go.
เม้นลอยลอยเราสั้นไม่หาอยู่นะ ฉันจะซ่อนความเสียใจด้วยคำว่าไม่เป็นไรซ่อนใจให้ลึกเข้าไปไม่ว่าจะต้องร้องไห้แค่ไหนจะไม่ทำหาไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะต่อเลย
ไม่รู้เนื้อ
ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอมันจากลาอยู่ที่ไหนใจตามหาจะไม่ได้เหมือนกันอาอาอา won't find you โอ้พี่โดโดให้พี่นะโดโด
อยู่ นี่ คุณลุงใส่แว่นชื่ออะไรครับแล้วยายชื่ออะไรครับ
ยายคือยายจริงๆไหม
ไม่ครับ
อ๋อ
เมื่อกี้
อ๋อที่มีนี่เอง
แกล้งแกล้งพี่มีน
ก็ตกใจว่า
อยากชื่ออะไรอยู่ไปถามเลยนะอยากบอกไหมล่ะอยากบอกก็จะรู้ไว้ก็ได้
เฮ้ยสี่สองแล้วในบอกสี่สิบ
งั้นก็ถึงเวลา
ที่จะต้องสไลด์ต่อเออจริงด้วย ยังไม่ว่างอัดคลิปเลยทุกคน
อยู่ด้วย
บายบายโอเค
กัน
thank you. When you will battle in karaoke, who would win? <laughs> When you would do a battle in karaoke, who would win? I think พี่ Sunny because he is the one who like didn't always singing a song. If if he sing exactly, <laughs> I think it's like it's a interesting for like the audience. <laughs>
<laughs>
สวัสดีครับ
งั้นพวกเราก็ไปนอนบ้าง
ขออนุ ญาตสายโต๊ะ
แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับทุกคนวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
งับผมบ๊ายบาย See you again next time, next live. Thank you for watching us and
Have a good day.
have a good day and good night. Wish tomorrow is a better day. Bye bye.
See ya.